หญ้าแฝก ดึงน้ำสร้างดิน หญ้าแฝกเป็นพืชชนิดหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานพระราชดำริให้ศึกษาและนำมาใช้ประโยชน์ในการอนุรักษ์ดินและน้ำ ตลอดจนใช้ประโยชน์ด้านอื่นๆ ตั้งแต่ปี 2534 เป็นต้นมา คุณสมบัติพิเศษของหญ้าแฝกนั้น คือลำต้นและใบจะตั้งตรง แตกหน่อเป็นกอ เบียดกันแน่น และไม่ขยายออกด้านข้าง ขยายพันธุ์ง่าย รากของหญ้าแฝกโตในแนวดิ่ง มีปริมาณมาก จึงสามารถยึดดินได้เป็นอย่างดี และสามารถเจริญเติบโตได้ทั่วประเทศไทย หญ้าแฝกสามารถจำแนกได้สองชนิดด้วยกัน หญ้าแฝกลุ่ม หรือหญ้าแฝกหอม มีใบยาวตั้งตรง รากมีกลิ่นหอม เนื้อใบค่อนข้างเนียน มีไขเคลือบมาก มักเจริญเติบโตในที่มีความชื้นสูง และน้ำแช่ขัง หญ้าแฝกดอน หรือหญ้าแฝกป่า กอมีใบยาว แผ่โค้งลงคล้ายตะไคร้ เนื้อใบหยาบ มีไขเคลือบน้อย พบทั่วไปในที่แดดจัด และที่ร่มรำไร ซึ่งในปัจจุบันกรมพัฒนาที่ดินได้มีผลงานศึกษาวิจัยเกี่ยวกับหญ้าแฝกมากกว่า 100 เรื่อง มีการดำเนินงานเพื่อใช้ประโยชน์ด้านต่างๆ คือ ด้านอนุรักษ์ดินและน้ำ ป้องกันการพังทลายของดิน ช่วยกักเก็บตะกอนดิน ลดความแรงของน้ำที่ไหลบ่า ลดการสูญเสียธาตุอาหารของพืช ด้านการปรับปรุงบำรุงดิน ช่วยฟื้นฟู ปรับปรุงโครงสร้างดิน ทำให้ดินโปร่ง ระบายอากาศได้ดี และรักษาความชุ่มชื้นในดิน ด้านรักษาสภาพแวดล้อม ช่วยรักษาคุณภาพน้ำด้วยการดูดซับและกรองของเสีย และป้องกันการพังทลายของตลิ่ง หรือไหล่ถนน